ในคนที่มีอาการปวดบริเวณหลังข้อพับเข่าเนี่ยเกิดได้จากหลายสาเหตุเลยนะ คือเราควรต้องตรวจก่อนไหมไม่งั้นเราจะรู้ได้ไงว่าเราควรจะเน้นไปที่ตำแหน่งไหน ลายทางด้านนอกลายตรงกลางและลายทางด้านใน ขึ้นลง 3-5 รอบนะครับ ล็อกเข้าไปตรงนี้แล้วก็ยกขึ้น สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการเคล็ดลับลดปวดนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการแก้อาการปวดหลังข้อพับเข่านะ จริงๆ แล้วอาการหลังข้อพับเข่าเนี่ยมันเกิดจากกล้ามเนื้อหลายมัดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น hamstring ก็ได้ หรือว่าจะเป็น popliteus ที่อยู่หลังข้อพับเข่า เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการทำ manual therapy การนวดคลายกล้ามเนื้อและการยืดกล้ามเนื้อเพื่อบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อหลังข้อพับเข่ากันนะครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิป อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ครับในคนที่มีอาการปวดบริเวณหลังข้อพับเข่าเนี่ยจริง ๆ มันเกิดได้จากหลายสาเหตุเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกล้ามเนื้อ hamstring ที่จับจากก้นนะยาวลงมาที่บริเวณหลังข้อพับ หรือกล้ามเนื้อน่องที่จับตรงข้อพับนะยาวลงไปที่น่องขา หรือกล้ามเนื้อที่อยู่ตรงข้อพับเลยเป็นกล้ามเนื้อ popliteus ที่จับไขว้ cross มาข้างเข่าเนี่ยทำในหน้าที่ในการหมุนหัวเข่านะอีกอันหนึ่งก็คือตัวหมอนรองกระดูกซึ่งตัวนี้ผมโดนเองเลยนะ ก็คือปวดหลังแต่มันร้าวลงตรงนี้แล้วก็จะตึงตรงนี้นะครับคลำหาไม่เจอหรอกไม่รู้สึกเจ็บรู้สึกตึงๆเฉยๆแต่ว่าอาการปวดจริงๆมาจากหลัง ดังนั้นต้องแก้อาการที่หลังร่วมด้วย แต่วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการนวดคลายกล้ามเนื้อเราใช้เทคนิคในการผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณหลังข้อพับเข่าให้เอาไปใช้ง่ายๆกันครับ ใครที่สนใจเทคนิคเกี่ยวกับ manual therapy พวกนี้ก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของพวกเรานะครับ ก็จะสอนให้อาทิตย์ละครั้งเลยนะ ใครที่อยากได้คอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไปข้างใต้ตามอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ มาชมกันเลยครับครับ ในคนที่มีอาการปวดหลังข้อพับเนาะอย่างแรกที่เราควรจะต้องรู้เลย คือเราควรต้องตรวจก่อนไหมไม่งั้นเราจะรู้ได้ไงว่าเราควรจะเน้นไปที่ตำแหน่งไหน วิธีการในการตรวจก็อย่างแรกการคลำใช่ไหมครับคลำหาว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันตึงบริเวณไหนเนาะอย่างเคสนี้เป็นเคสสมมุติเนาะก็จะไม่มีการเจ็บ หรือว่าบาดเจ็บอะไรนะครับ hamstring เกิดจากการฉีกขาดจากการเล่นกีฬาการวิ่งเร็วๆ การวิ่งกระชากหรืออุบัติเหตุก็ได้นะ popliteus ก็คล้ายๆกัน คนที่เคยผ่าตัดหัวเข่าทางด้านหน้าเนี่ยก็อาจจะทำให้เจ็บ popliteus ได้เหมือนกัน gastrocnemius นะก็เป็นกล้ามเนื้อน่องที่ อุ้ยเดินเยอะก็ตึงอะครับ อีกอันนึงก็หมอนรองกระดูกทับเส้น หมอนรองกระดูกทับเส้นเราจะ test ด้วย SLR คือนอนหงายแล้วยกขา นี่ไม่ได้สอนนะ ให้ลองไปทำเอา เหยียดขาตรงกระดกปลายเท้ายกขาขึ้น ถ้าคนไข้ตึงตรงนี้มากขึ้นปวดเลยนะ เอาแค่ตึงไม่พอต้องปวดแล้วแสบอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยสงสัยว่าจะมีเส้นประสาทโดนกดทับที่หลังส่วนล่างหรือว่าที่สะโพกเนาะ โอเค แต่วันนี้เราจะมาสอนก็คือ hamstring กับตัว popliteus นะ วิธีการง่ายๆเลยให้คนไข้ลองงอเข่าเข้าครับ ผมตีนี่คือการกระตุ้นให้เขาทำนะทำ action จะเห็นกล้ามเนื้อเขาขึ้นมาเป็นลำเลยเห็นไหมฮะนี่คือ hamstring ที่เขาขึ้นมาใหญ่มากเลยเห็นไหม อ่ะเอาลงช้าๆปกติถ้าคนไข้มี hamstring ขาดฉีกขาดหรือบาดเจ็บ การทำท่านี้ทำให้ปวดได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องไปออกแรงต้านอะไรแต่ว่าถ้าเผื่อเราออกแรงต้านจะยิ่งทำให้อาการมันชัดขึ้นวิธีการนะอ่ะให้คนไข้โฮไว้ครับ ออกแรงจับที่ขาอีกมือนึงจับที่ตรงสะโพกนิดนึงอ่ะออกแรงสู้กันนะปุ๊บ แค่ประมาณสัก sub maximal คือประมาณสัก 80% น่ะมันจะต้องรู้สึกแล้วว่าเอ้ยมันเจ็บจี๊ดขึ้นมาเลยมันเจ็บตึงขึ้นมานี่คืออันแรกของ hamstring นะครับแต่ถ้าเผื่อว่าคนไข้ได้นะไม่มีปัญหาอะไรรู้สึกเฉยๆเดี๋ยวเทียบกับอีกข้างทำแบบนี้นะครับ ออกแรงสู้กันปุ๊บอีกข้างนึงเขาบอกว่าก็พอๆกันเหมือนกันไม่ต่างกันนี้ก็โอเคแสดงว่า hamstring เขา work ไม่มีปัญหาหรือเราอาจจะลองเช็คอีกทีนึงให้เขาเหยียดประมาณนี้ออกแรงครับ เพื่อจะให้ hamstring มันเหยียดออกมามากขึ้นแล้วความยากของ hamstring จะเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ test เหมือนกันเปลี่ยนข้าง นะครับประมาณนี้เอาออกแรงปุ๊บถ้าแบบนี้เขารู้สึกเฉยๆนะก็แสดงไม่มีปัญหามันต่างกันยังไงระหว่าง90องศากับประมาณนี้45เฉียงนี้ ก็คือช่วงความยาวของกล้ามเนื้อนะครับมันจะต่างกันไอ้ใกล้ๆเขาก็จะง่ายนะเวลาโฮมันก็โฮได้แต่พอยาวๆเนี่ยมันต้องออกแรงเยอะ hamstring ก็ทำงานหนักมากขึ้นโอเคเนาะ ตัวต่อมาก็คือ popliteus ที่อยู่ทางด้านหลัง popliteus เขาก็จะหมุนขาในลักษณะนี้ครับแล้วก็หมุนออกนี้วิธีการคือให้เขาหมุนเข้า ค้างไว้แล้วก็คือล็อกไว้นะครับเราหมุนออกปึ๊บถ้าคนไข้บอกเจ็บที่หลังข้อพับเข่าก็สงสัยว่ามีปัญหาแล้วนะครับอีกวิธีนึงอ่ะโฮหมุนขาไว้ปึ๊บแล้วเราก็ดึงลงด้วยนะครับออกแรงสู้กัน ถ้าคนไข้ เจ็บตรงหลังข้อพับเข่าก็แสดงว่าน่าสงสัยว่าน่าจะเป็น popliteus นะเราเปรียบเทียบสองข้างด้วยนะผมไม่ทำให้ดูนะข้างนั้นนะทำคล้ายๆกัน อ่ะหมุนขาเข้างอขาไว้ออกแรงอย่าให้หมุนออกนะครับผมก็จะบิดมือออกฟืบแล้วก็ดึงออก ถ้าคนไข้บอกเจ็บมากเลยครับอย่างเงี้ยก็สงสัยว่าน่าจะมี popliteus ดังนั้นเวลาเรานวดคลายกล้ามเนื้อก็จะเป็น popliteus ครับมาดูวิธีการกัน เอาหมอนนะรองใต้ข้อเข่าข้อเท้าก่อนนะครับ สองข้างในลักษณะนี้โอเคเนาะ ข้อเข่า แบบนี้ หลายๆท่านถามว่านวดนานแค่ไหนจะหาย <laughs> ตอบได้เลยว่าไม่รู้ <laughs> คือจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้ขึ้นกับว่านวดกี่ครั้งมันจะหายนะคือนวดจริงๆอ่ะมันก็จะทำให้เรารู้สึกสบายขึ้นคนไข้รู้สึกสบายขึ้นภายใน visit แรกเลยแหละแต่ถามว่ามันจะหายไหมน่ะมันอยู่ที่ว่าแผลที่เขาเป็นหรือปัญหาที่เขาเป็นน่ะ มันแก้ได้หรือเปล่าถ้ามันแก้ได้ภายใน visit เดียวซึ่งมันเป็นไปไม่ได้มันต้องมีระยะเวลาของเขาอย่างน้อยก็ 2-3 สัปดาห์ขึ้นไปอะครับ แต่จริงๆแล้วพวกกล้ามเนื้อถ้ามันฉีกเยอะมากๆเนี่ย 2-3 สัปดาห์อาจจะเอาไม่อยู่อาจจะต้องเป็นเดือน2เดือนนะฮะแต่ถามว่าเรานวด2เดือนหรือเปล่าไม่ใช่นะเรานวดกันแค่อาทิตย์หนึ่งประมาณครั้ง2ครั้งเพื่อจะทำให้กล้ามเนื้อมันคลายตัวหลังจากนั้นจะต้องไปเพิ่มพวก weight training พวกการยืดกล้ามเนื้อเข้ามาด้วยซึ่งติดตามได้ในกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตเนาะโอเค อันนี้ release back line ก่อนนะครับ การ release back line ก็คือเน้นไปที่ผิวๆเขาก่อนนะ ตอนนี้ผมทำทางด้านล่างก่อนนะ ลายของเขาจะมี3ลายนะครับลายทางด้านนอกลายตรงกลางและลายทางด้านในนะโอเคเนาะ คือจริงๆทำไปถึงส้นเท้าไหมทำได้ครับ ถึงส้นเท้าเลยก็ได้แต่ว่าวันนี้ขอเน้นๆตรงหลังข้อพับเข่านะเพราะมีหลายท่านถามเข้ามานะใช้ oil เหมือนเดิม oil เหมือนเดิมใช้ครีมก็ได้นะครับ ทีนี้พอ ตัว fascia มันเริ่มคลายแล้วนะเราก็ลงลึกได้เลย จะใช้เป็นหลังมือตรงนี้ก็ได้ใช้เป็นฝ่ามือก็ได้แล้วแต่ความถนัดนะครับ อันนี้ผมใช้ฝ่ามือแล้วกันนะผมถนัด ถ้าใช้หลังมือก็ตัวนี้ ได้เหมือนกัน นะครับ เทคนิคแบบนี้ผมขอทำ release แบบนี้ก่อนพอทำเสร็จแล้วผมจะทำสวนอีกด้านหนึ่งแล้วก็จะทำการกดจุดคลายกล้ามเนื้อนะ เพราะบางท่านก็จะบอกทำไมไม่กดเลยนะครับจริงๆก็กดได้ นะแล้วเดี๋ยวผมจะสอน ยืดกล้ามเนื้อให้ด้วยเนาะ แล้วก็ควรจะต้องสอนให้คนไข้กลับไปยืดและออกกำลังกายเองด้วยจะเยี่ยมเลยนะ คนไข้ทำตามโปรแกรม แค่นี้ก็ได้แล้วแล้วก็หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมในช่วงสัก 2-3 สัปดาห์แรกกิจกรรมที่ทำให้บาดเจ็บซ้ำอ่ะ นะอะไรที่เขาเคยไปบาดเจ็บมาก็อย่าให้เขาทำตัวนั้นแล้วกัน นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว คนไข้ที่บาดเจ็บจากกิจกรรมที่เคยทำก็คือ1ทำซ้ำๆทำบ่อยๆ แต่ก่อนมันแข็งแรงมันก็ไม่เจ็บหรือมันอาจจะเป็นน้ำซอสทรายแล้วก็ค่อยๆเจ็บมากขึ้นเนาะพวกนี้ก็เป็นได้นะครับ บิดขาออกทางด้านนอกบ้างเอาลายด้านนอกนิดนึงนะครับ เหมือนกัน จริงๆควรเวลานวดเราอยู่ฝั่งตรงข้ามนะอันนี้ พยายามปรับประยุกต์เอาให้คิดว่าผมอยู่ฝั่งเดียวกันเนาะฝั่งเดียวกันจะง่ายเลยนะ ฝั่งเดียวกันน้ำหนักตัวจะทิ้งลงตรงๆไอ้นี่ผมเอื้อมโน้มไปข้างหน้าผมก็ปวดหลังนะแบบนี้ไม่ดีนะครับ แต่ทำให้จะได้หลบมุมกล้องเนาะจะได้เห็นนะครับ10 ครั้งนะครับ10 stroke แค่นั้นแหละครับเส้นหนึ่ง แล้ว stroke ที่สัก7 8 9เน้นลงไปลึกๆเลยนะเน้นลงไปที่ muscle เลย การหาลายพวกนี้มันจะทำให้เราเห็นจุดกดเจ็บหรือเห็นก้อนกล้ามเนื้อที่มันเกร็งแล้วนะ โอเค อ่ะต่อนะครับบิดขาเข้าในนะครับบิดขาคือหมุนเข้าในใช่ไหมปลายเท้าเข้าในนะ เหมือนกัน คือคนที่มีกล้ามเนื้อฉีกหลังข้อพับเข่านะ บางคนเนี่ยเขียวปัดมาเลยนะเขียวคือเลือดออกตรงนั้นนะฮะถามว่าช่วงนั้นน่ะควรจะนวดหรือยังจริงๆไม่นะครับช่วงที่มันเขียวเราไม่นวดนะเพราะว่ามันมีเลือดเป็นก้อนเป็นริ่มเลือดพวกนี้วิธีการคือเราจะประคบเอาถ้าช่วง 1-2 วันแรกเราประคบด้วยน้ำเย็นนะครับหลังจากนั้นเราจะเริ่มประคบอุ่นเนาะ แล้วก็ทานยาอย่างเดียวเลยนะแล้วก็พักการใช้งานอาจจะพันข้อเข่า เอาอีลาสติกพันรอบๆก็ได้นะครับผ้ายืดนะ น่าจะช่วยได้แต่พออาการมันเริ่มดีขึ้นไม่มีก้อนเลือดไม่มีบวมแดงร้อน เราก็ลุยเลยนะฮะลุย นวดอย่างนี้แหละนะครับ อาจจะทำเบากว่าที่ผมทำก็ได้นะน่าจะง่ายขึ้นครับ พอได้เนาะ จะสังเกตว่ามันลงไปถึงมัสเซิลเลยนะลงลึกมากเห็นมือผมกดลงไปที่กล้ามเนื้อมันยุบลงไปเลยนะ เนี่ยมันก็โดนละนะครับ ถามว่านวดเบานวดแรงแตกต่างกันไหม ไม่ต่างกันหรอกครับ จากงานวิจัยมันไม่ต่างแต่ความพึงพอใจไม่แน่บางคนชอบแรงๆ มันเป็นความรู้สึกทางเขาเรียกว่า ทางจิตอย่างหนึ่งชอบแบบหนักๆชอบแรงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีความแตกต่างกันเท่านั้นเองนะโอเคเราก็จะลงเน้นแล้วนะเราก็จะเน้นลงไปตรงเส้นตรงกลางก่อนเลยนะเอาตรงๆใช้อุ้งมือนะครับเพราะกล้ามเนื้อมันใหญ่แล้วใช้นิ้วโป้งอย่างเงี้ยมันคงไม่ทั่วนะดังนั้นไปเลยฮะตรงกลางก่อน ขึ้นลง 3-5 รอบนะครับ หลังข้อพับเข่าเราไม่กดลงตรงๆเนาะเรากดข้ามไปนะครับเพราะว่าหลังข้อพับนี่มีเส้นประสาทมีหลอดเลือดเยอะนะครับดังนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะ โอเค แถวน่องเนี่ยส่วนใหญ่คนจะตึงเยอะนะครับดังนั้นการนวดตรงแถวน่องอาจจะเน้นนิดนึง นะครับ อยากให้มันเร็วขึ้นก็กดไปพร้อมๆกันได้นะ กดไปพร้อมๆกันแบบนี้ได้นะโอเค ตรงไหนที่มันเกร็งเป็นก้อนเป็นปมเราก็กดเน้นค้างไว้นะครับการเน้นประมาณ5วินะอันนี้แบบเร็วนะเวลาเราทำจริงๆเราเน้น5วิ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5โอเคไหม แบบนี้นะ1 2 3 4 5แต่ผมทำให้ดูเป็นลายเนี่ย แบบเร็วๆก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวนะครับโอเคนะครับ เข้าใจกันนะครับ เนี่ยผมฟิลถึงก้อนพวกนี้เนี่ยสะดุ้งอีกแล้ว พี่อุ้มนี่เจ็บตรงน่องเยอะมากเลยนะ จุดที่มันสะดุ้งเป็นแบบเนี้ยแสดงว่าแบบมันเป็น อาการอักเสบของน่องเลยนะ นะครับเพราะพี่อุ้มมีเข่าแอ่นนะตรงนี้มันจะทำงานหนัก คือมันเกร็งมากมันตึงมากมันทำให้ปวดได้ วิธีการคืออุ้มต้องไปออกกำลังกายตรง quadriceps ทางด้านหน้าเยอะๆนะครับแล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยก็ต้องออกด้วยแล้วก็ข้อเข่า กลางขากลางสะโพกด้วยเป็น clamshell สรุปก็คือออกไปทั้งสะโพกนะออกไปทั้งขาโอเคบิดขานะออกนอกครับ เหมือนกันเลยครับ ผมเจอจุดกดเจ็บตรงนี้นะเราก็จะเน้นด้วยถ้าผมนวดเสร็จผมก็จะจบด้วยอัลตราซาวด์หรือว่ากระตุ้นกล้ามเนื้อเพิ่มเข้าไปอีก ให้การไหลเวียนเลือดมาเลี้ยงตรงนี้ดีขึ้นให้ก้อนตรงนี้มันหายเร็วขึ้นนะครับ พวกนี้ก็จะช่วยได้เนาะ ประมาณนี้นะครับ10รอบเหมือนกันนะ10รอบ อันนี้แบบเร็วนะจริงๆช้ากว่านี้นะครับ5วิ อย่าลืมนะมันก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณสัก 10-15 นาทีนะ โอเคอ่ะบิดขาออกเข้าในบิดขาเข้าในครับระวังขานิ่งๆอ่ะ เหมือนกันครับ ถามว่าทางด้านหน้าจะนวดไหมนวดด้วยก็ได้ครับนวดด้วยก็ได้ แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนยืดนะครับกับสอนนวดนะ หลังข้อพับเข่า ชอบมากเลย ของผมก็ตึงเหมือนกันแต่ตึงมาจากหมอนรองกระดูกทับเส้นนะ ตึงมาจากเส้นประสาทมันโดนรบกวนเนี่ยมันก็ทำให้ตึงปวดได้เหมือนกัน นั่งนานๆก็ขาก็จะห่อเข้าสั้นเข้าพวกนี้ นะครับใครเป็นเนี่ย บริหารหลังไว้ด้วยนะครับดันพื้นแอนหลังไว้ด้วย โอเค พอได้นะครับอ่ะทีนี้ผมจะเน้นให้ดูแล้วนะในกรณีที่เป็นเมื่อกี้เนี่ยมันจะเป็น back line ทั้งหลังแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งที่แบบมัน cross อยู่นะครับมัน cross อยู่เราก็จะกด หลังข้อพับเข่าเลยใช้นิ้วโป้งนะครับ เห็นนะฮะ นี่เจ็บไหมฮะ แล้วก็ผ่อนแรงลงนะไม่ไปกดแบบยิ่งเจ็บยิ่งกดไม่ใช่นะฮะมันก็ผ่อนแรงลง ถามว่าคนไข้สะดุ้งได้ไม่ได้นะเพราะว่ามันจุดกดเจ็บเขานะ เราอย่าไปรบกวนเขามากนะครับอย่าไปคึงจนเจ็บมันระบมนะฮะ คนไข้ระบมนี่ หนักเลยนะครับจะต้องมาแก้มาอะไรทีหลัง มันจะเป็นความยากนิดนึงส่วนใหญ่แล้วพยายามทำให้รู้สึกว่า คนไข้รับได้อะพอดีพอดีอะครับทำพอดีพอดีจะดีที่สุด ก็ต้องเช็คด้วย นะถ้าสะดุ้งถ้าแบบ ร้องอะไรเงี้ยไม่ใช่ละ <laughs> อันนี้จะหนักไป ครับ อันนี้นะหลังข้อพับเข่าแบ่งเป็น3ลายเหมือนกันด้านในตรงกลางด้านนอกนะครับ 3-5 รอบนะครับ 3-5 รอบนี่ผมเจอจุดนี้ เป็นจุดเกาะของ hamstring จุดเกาะของ gastrocnemius นะครับ อาจจะต้องทำ stretching ให้เขา นี่คือหลังข้อพับเข่าเลย ตัวนี้สำคัญนะครับกล้ามเนื้อพวกนี้นะ โอเค ตรงกลางบ้างล่ะ เส้นละ 3-5 รอบขึ้นลงนะครับ จริงๆพี่อุ้มจะมีปัญหาตรงน่องมากกว่านะเนี่ยตรงหลังข้อพับไม่เท่าไหร่ นะครับโอเค พอได้เนาะพอได้ นะครับ ก็ซ้ำไปอีกสักที อ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการยืดกล้ามเนื้อกัน ต่อไปนะครับหลังจากที่เรานวดคลายกล้ามเนื้อเสร็จแล้วตัวสำคัญอีกอันนึงคือการยืดครับวิธีการนะก็ยกขาขึ้นตรงๆจับที่บริเวณ เนี่ยเอ็นร้อยหวายเขานะยกขึ้น มันก็จะตึงแล้วใช่ไหมฮะตึงไหมถามคนไข้นะตึงไหมถ้าคนไข้บอกตึงไม่ไหวละแล้วก็ผ่อนแรงลงนะครับเอาแค่นี้ค้างไว้ประมาณ15วินาทีนะครับ แล้วผ่อน นะทำ 3-5 รอบนะครับแค่นั้นเอง เนาะเข่าถ้าเข่าบางคนนะในงอเข่าขึ้นมาบางคนเนี่ยขึ้นมาแล้วเป็นอย่างนี้เลยเพราะว่าแฮมสตริงด้านหลังมันตึงมากมันเกร็งมากนะครับให้ลดแรงให้ลดความสูงลง ประมาณนี้แล้วก็ยกขึ้นให้ล็อกเข่า เอามือนะจับที่ตรงกระดูกสะบ้าแล้วเลื่อนลงอย่างนี้เลยแล้วล็อกขึ้นตึงนะ มันก็จะยืดที่หลังข้อพับเข่าใช่ไหม ค้างไว้นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15แล้วผ่อน 3-5 รอบครับ ถ้าใครแบบแรงไม่ไหวอ่ะเขาพาดบนบ่าอย่างนี้เลยนะ ล็อกเข้าไปตรงนี้แล้วก็ยกขึ้นยกดันตัวขึ้นไปนะลักษณะนี้ แล้วผ่อนลงมาถ้าคนไข้เจ็บผ่อนลงมานะครับ ให้เขารู้สึกตึงๆสบายๆนะ3 4 5 6 7 8 9 10 3 14 15แล้วผ่อน 3-5 รอบเหมือนกันนะครับ นะครับพอเรายืดเสร็จแล้วเนาะเราอยากจะคลายตรงบริเวณน่องบ้างเมื่อกี้เราคลายตรงแฮมสตริงไปกับหลังข้อพับไปนะจริงๆแล้วอ่ะตรงน่องก็ควรจะต้องยืดด้วยเพราะมันเป็นเส้นเดียวกันวิธีการนะจับงี้ครับตรงน่องนะจับตรงนี้เอามือนะ ช้อนที่ส้นเท้าในลักษณะนี้นะ ข้อมือนะครับหลบตรงนิ้วโป้งนิดหนึ่งนะครับล็อกไว้แล้วก็ยกขึ้น ในลักษณะนี้นะครับ มือจับที่หัวเข่านะยืดขึ้นจะตึงที่บริเวณน่องตรงนี้เนาะตึงไหมถามคนไข้ดูนะครับเวลาถามดูเวลายืด ค้างไว้15วินาทีเหมือนกัน 3-5 รอบเหมือนกันนะครับยิ่งตึงก็จะค้างนานหน่อยแต่ถ้าไม่ตึงก็ค้างน้อยหน่อยโอเคเนาะ อีกอันนึงนะครับเราสามารถนวดในท่านอนหงายได้ก็คือเอามือนะล้วงเข้าไปที่หลังข้อพับเข่าแล้วก็ คลึงทางใต้ข้อพับไปเลยนะครับคลึงหาจุดกดเจ็บนะเจ็บไหมนะฮะ ดึงหาเรานะดึงเข้ามาอย่างนี้นะครับใช้ปลายมือดึงเข้ามานะครับตัวนี้ ไล่ตั้งแต่ตรงน่องขึ้นไปหาข้อพับได้เลยนะเข้าไปจนสุดเลยนะฮะ ในกรณีที่แบบคนที่ผ่าเข่าเอ็นไขว้หน้าไขว้หลังหรือเคยเปลี่ยนหัวเข่าพวกนี้เข่า กล้ามเนื้อทางด้านหลังเขาจะทำงานหนักเขาจะตึงปวดอยู่ตลอดเวลาเลยเมื่อยดังนั้นวิธีการนวดคลายกล้ามเนื้อการยืดกล้ามเนื้อก็เป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้ อาการตึงของกล้ามเนื้อเขาดีขึ้นได้นะครับครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนวดคลายกล้ามเนื้ออาการปวดหลังข้อพับเข่านะก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับเป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งวิธีการ recheck คือออกแรงต้านกับกล้ามเนื้อที่มีปัญหาก่อนนะครับถ้าเรารู้ว่ากล้ามเนื้อมัดไหนมีปัญหากล้ามเนื้อมัดไหนฉีกหรือกล้ามเนื้อมัดไหนเจ็บเราสามารถนวดคลายกล้ามเนื้อตรงนั้นได้ฟังก์ชันของกล้ามเนื้อนั้นก็จะกลับมาได้เร็วขึ้นครับพอเรานวดเสร็จแล้วเราสามารถจะ recheck ในท่าเดิมได้เลยนะแต่ว่าเราจะเช็คด้วยแรงที่ไม่ได้เท่าตอนแรกแล้วก็พยายามเลี่ยงการตรวจที่ทำให้คนไข้เจ็บมากขึ้นนะทำเบาๆทำตาม step แล้วลอง recheck นะครับส่วนระยะเวลานะแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะครับบางคนเป็นน้อยก็หายเร็วบางคนเป็นเยอะก็จะหายช้าหน่อยแต่ส่วนใหญ่แล้วอยู่ประมาณ 2-3 เดือนควรจะต้องกลับไปฝึกออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อทางด้านหลังเข่าด้วยนะเพื่อจะทำให้เขาฟังก์ชันกลับมาได้ดีถือว่าการทำ manual therapy เป็นการเสริมทำให้เราฝึกกล้ามเนื้อให้มีศักยภาพได้มากขึ้นครับท่านใดที่ชื่นชอบในคอนเทนต์เกี่ยวกับการทำ manual therapy แบบนี้ก็ติดตามพวกเราได้ในช่อง YouTube Channel หรือ Facebook Fanpage ของเรานะครับบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับใครอยากให้เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ลงไว้ข้างใต้อยากจะสนับสนุนพวกเราก็สามารถกดเป็นผู้สนับสนุนได้หรือว่าสมัครสมาชิกในช่อง YouTube Channel ของพวกเราก็ได้นะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ท่านที่อยากมีความรู้เรื่องสุขภาพสามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดเห็นก่อนใคร ท่านจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆของพวกเรานะครับ ส่วน YouTube Channel อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ YouTube Channel บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับ จะมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ คอนเทนต์ใหม่ๆ เกี่ยวกับสุขภาพให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพสามารถ LINE เข้ามาได้ที่ LINE OA ของเรานะครับ Line ID @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic @บัณฑิตคลินิกครับ ส่วนท่านที่ต้องการจะรักษาด้วยกายภาพบำบัดสามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ 0853699977 ครับ 0853699977 สามารถนัดหมายได้ทั้ง2สาขาของพวกเราเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ